ที่ยั่งยืน P ีทีทีโก l บ h ลเคมิคโรงพยาบาลสมิติเวชเรือสำราญเจ้าพยาครุฑด้วยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปมลพิษก็เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ จึงทาให้เกิดอุบัติการ์การเกิดโรคภูมิแพ้เพิ่มมากขึ้นกว่าในอดีตครับและที่สําคัญก็พบว่าเป็นโรคหนึ่งที่พบมากในเด็กด้วยจากการเปิดเผยข้อมูลของดรจ e o r อร์จดูทอยนะครับซึ่งท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิแพ้ในเด็กของโรงพยาบาลพอร์ตแลนด เพื่อผู้หญิงและเด็กของประเทศอังกฤษครับพบนะครับว่ามีคนจำนวนถึง40-50%ที่ต้องทุกข์ทรมารจากโรคภูมิแพ้ด้วยอัตราการปวดเพิ่มสูงที่สุดในหมู่เด็กครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับดรวาร t y ี y บส์สมิทเวทครับและผมอันโพนัทคุณผลินนะครับ ทุกครั้งที่เจอกันฮะก็มีเรื่องดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคตามกระแสต่างๆหรือตามช่วงเวลาต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพที่น่าสนใจมาฝากกันในทุกๆครั้งครับครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นโรคภูมิแพ้ใครเป็นนี่โอทรมานมากๆเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดกับผู้ใหญ่เรายังสื่อสารได้พูดได้บอกได้ว่าเรารู้สึกอะไรเป็นอะไรแล้วก็หาวิธีได้โดยพื้นฐานของเราว่าทำยังไงถึงทำให้เราสบายขึ้น แต่อลองคิดสิครับว่าถ้าโรคภูมิแพ้เกิดขึ้นกับเด็กโอ้โหนอกจากตัวเด็กเองจะทรมานแล้วความทรมานใจอย่างที่สุดนะครับเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาทําความรู้จักกันนะครับในทุกๆแง่มุมของโรคภูมิแพ้ในเด็กกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันในรายการอย่าพลาดนะครับลักษณะอาการของมันเป็นยังไงลักษณะอาการของภูมิแพ้ยี่บุจม,มูกก็จะมีอาการทางจมูกค่ะเช่นจามคันคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าแบบเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างอื่นแต่จริงๆแล้วอาจจะมีสาเหตุจากภูมิแพ้ก็ได้ใช่ค,ะค่ะถ้าอย่างนั้นพูดถึงสาเหตุก่อนเลยดีกว่าะสาเหตุอะไรหรือว่าปัจจัยอะไรที่ทําให้เกิดภูมิแพ้นี้เกิดขึ้นปัจจัยที่ทําให้เกิดภูมิแพ้นี้หนึ่งจะต้องมีประวัติครอบครัวค่ะประวัติ าในช่วงนี้ครับกับช่วงคนดังถามหมอดังตอบนะครับกับคําถามประจําสัปดาห์กับคนดังของเราครับอยากให้คุณหมอช่วยแนะนําวิธีการป้องกันโรคภูมิแพ้ในเด็กครับเอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วนะครับและตอนนี้ผมนั่งอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาพร้อมกับคําตอบให้เราได้รู้จักเรื่องของโรคภูมิแพ้ในเด็กกันแล้วนะครับแพทย์หญิงลานณีวัฒนาสุขกิจนะครับกุมารแพด้านโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันนะครับ อยู่ที่นี่นิ่ดินเสียงเด็กๆเยอะแยะมากมายทั้งวันสดชื่นดีนะครับสดชื่นค่ะครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าร้องด้วยความมีความสุขหรือว่าร้องด้วยความทรมานมีทั้งสองอย่างค่ะเพราะฉะนั้นคงต้องถามสักนิดนึงเรื่องของโรคภูมิแพ้นีเด็กปัจจุบันที่พบมากมันมันเป็นในกลุ่มไหนยังไงเป็นภูมิแพ้เยื่อบุจมูกค่ะค่ะเพราะว่าจมูกเนี่ยเป็นอวัยวะแรกที่เวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยเราก็เอาสารก่อภูมิแพ้เข้าไปทางจมูกดังนั้นก็เลยจะเป็นอวัยวะแรกที่ทําให้เป็นภูมิแพ้ได้มากที่สุดผมซึ่ง ลักษณะอาการของมันเป็นยังไงคลักษณะอาการของภูมิแพ้ยบุจมูกก็จะมีอาการทางจมูกค่ะเช่นจามคันคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะครับผมบางคนอาจจะคิดว่ามันแบบเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างอื่นแต่จริงๆล้วอาจจะมีสาเหตุจากภูมิแพ้ก็ได้ใช่ค่ะครับถ้าอย่างนั้นพูดถึงสาเหตุก่อนเลยดีกว่าะสาเหตุอะไรหรือว่าปัจจัยอะไรที่ทําให้เกิดภูมิแพ้นี่เด็กขึ้น ปัจจัยที่ทําให้เกิดภูมิแพ้เนี่ยหนึ่งจะต้องมีประวัติครอบครัวค่ะประวัติครอบครัวมีภูมิแพ้แล้วก็2มีสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นทําให้เกิดภูมิแพ้เช่นไปสัมผัสสัรกอ่อภูมิแพ้หรือว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นเลยทาให้น้องได้รับสารก่อภูมิแพ้เพิ่มมากขึ้นอค่ะคผมก่อนที่จะถามถึง2ประเด็นนี้บอกว่าครอบครัวมีประวัตินั่นแต่ว่าภูมิแพ้เป็นพันธุกรรม สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ค่ะโดยคุณพ่อคุณแม่ที่มีประวัติภูมิแพ้เนี่ยน้องก็มีโอกาสที่จะเป็นภูมิแพ้ได้แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันเช่นทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นภูมิแพ้แต่น้องอาจจะไม่เป็นภูมิแพ้ก็ได้เมืกันค่ะ,ะและในกรณีที่เป็นพันธุกรรมคือเป็นจะแพ้อย่างเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ มีทั้งใช่และไม่ใช่ก็คืออาจจะแพ้เหมือนคุณพ่อคุณแม่และน้องอาจจะพัฒนาไปแพ้อย่างอื่นร่วมด้วยก็ได้ค่ะครับผมถ้างั้นเรามาต่อกันที่คุณหมอบอกว่าไปสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ใชมันคืออะไรบ้างเราจะรู้ได้ไงมองไป<อ>ตรงไหนเป็นสารก่อภูมิแพ้ก็ไม่ทราบเหมือนกันหลักๆคือเราจะดูว่าสารก่อภูมิแพ้สารก่อภูมิแพ้ทางไหนนะคะส่วนมากที่เรารู้จักก็คือสารก่อภูมิแพ้ทางการหายใจ สารกอภูมิแพ้ใการระบบทางเดินหายใจเนี่ยคือเราสูดเข้าไปแล้วทําให้ร่างกายเกิดการแพ้ขึ้นมาหลักๆเลยที่คนไทยเป็นกันมากก็คือตัวไรฝุ่นนะคะรองลงมาอาจจะเป็นพวกแมลงสาบนะคะเป็นรังแคหมารังแคแมวรังแคสุนัขใช่ค่ะก็สามารถแพ้ได้คือเหมือนกับเศษผิวหนังของสุนัขแล้วก็แมวใช่บางทีเราเลยไบนเตียง ใช่ค่ะ<ม>ก็คือสามารถทํากระตุ้นทาให้น้องมีภูมิแพ้ขึ้นมาได้ค่ะคแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีพวกเกสรดอกไม้เกสรหญ้าที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศหายใจเข้าไปก็ทําให้เกิดอาการภูมิแพ้ได้หรือเชื้อราค่ะสปอร์เชื้อราก็กระตุ้นทาให้เกิดภูมิแพ้ได้ในกรณีที่สมมติว่าเขาเป็นอย่างงี้นะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นด้วยอาการที่เกิดกับเด็กกับอาการที่เกิดจากกับผู้ใหญ่ในคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยมันจะเป็นอาการในรูปแบบเดียวกันไหม ถ้าเป็นภูมิแพ้ขึ้นอยู่กับระบบว่าเป็นระบบทางไหนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นทางจมูกก็จะมีจามคันคัดจมูกน้ำมูกไหลคันตาตาแดงคานตามาได้ถ้าเกิดทางระบบทางเดินหายใจที่ลึกเข้าไปเช่นหลอดลมก็จะมีอาการไอแน่นหน้าอกหายใจมีเสียงรีดได้ค่ะ<ม>อาการภูมิแพ้ผิวหนังเช่นมีผื่นคันขึ้นผื่นแดงตามตัวหรือว่ามีผื่นลักษณะน,น้ำเหลืองเยิมย้มๆ<ม>ค่ะหรือว่าอาการแพ้อาหาร ทางระบบทางเดินอาหารก็จะมีเช่นกินอาหารที่แพ้เข้าไปแล้วมีอาเจียนทายเลวกินแล้วไม่ค่อยโตอันนี้ก็เป็นอาการกินแล้วไม่ค่อยโตก็ถือว่าเป็นอาการแพ้ชนิดหนึ่งโอ้ยผมพิ่เคยได้ยินอันนี้นะแปลกจังเลยคือทานยังไงก็ไม่โตสักทีงี่แหละใช่เพราะว่าแพ้อาหารอันนั้นทําให้กินแล้วไม่โตทั้งที่ได้แบบปริมาณพอสมควรแล้วควรจะต้องโตแต่ไม่โตครับผมค่ะแล้วอาการนี้ในเด็กเป็นแบบนี้ในผู้ใหญ่ก็เป็นคล้ายกันใช่ไหมคลายคล้ายกันค่ะใช่ S <S ขึ้นอยู่กับว่าเป็นอาการระบบไหนค่ะครับวความรุนแรงความรุนแรงนี้ต้องบอกว่าทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในความรุนแรงไม่แตกต่างกันแต่เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเขาเล็กเขาสื่อสารกับเราไม่ได้ค่ะค <S <S เขาไม่บอกเราว่าอาการเป็นยังไงเราอาจจะต้องสังเกตเช่นลูกมีอาการคันก็อาจจะใช้มือขยี้ตาบ่อยๆลูกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเขาอาจจะทำงองแงกัฟัดกระเฟียดร,ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแบบนี้อาจจะต้องสังเกตค่ะครับผมบางทีเขาร้องไห้อาจจะเป็นสาเหตุบางอย่างที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็คือโรคภูมิแพ้เองท้างนั้นเราจะดูรู้ได้ยังไงว่าเอมันน่าจะเป็นภูมิแพ้หรือมีวิธีการตรวจวินิจฉัยโรคภูมิแพ้นี่เด็กแบบไหนยังไงบ้างภูมิแพ้หลกัลกๆเนี่ยคือเราหาสิ่งที่แพ้จะมี2อย่างในการคือการตรวจทางผิวหนังแล้วก็การตรวจทางเลือดก็จะเป็นการตรวจหลกัลกๆของวิธีการตรวจหาภูมิแพ้ค่ะการตรวจผิวหนังก็คือเหมือนกับลองเอาสารภูมิแพ้ต่างๆมาสกิดดูรตรงไหนขึ้นจุดขึ้นผื่นก็คือแพ้สารนั้นค่ะแต่ต้องร่วมด้วยกับประวัติแล้วก็การตรวจร่่่าาาาางกยยดด้้วเเขไหรือปล แล้วอันที่ตรวจทางเลือดนะครับก็คือเจาะเลือดไปตรวจเจาะเลือดตรวจค่ะก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราสงสัยอาการน้องแพ้ทางไหนแพ้ทางระบบทางเดินหายใจหรือว่าแพ้ทางอาหารเราก็จะเจาะเลือดตรวจเซ็ตนั้น <S <S คือมันจะมีลักษณะว่าสักประวัติตรวจร่างกายละสงสัยว่าน่าจะแพ้อันนี้เราก็จะส,งส่งตรวจเซ็ตนี้ค่ะ <S <S แล้วแต่ว่าเป็นทางไหนทางระบบทางเดินหายใจทางอาหารหรือว่าอะไรครับซึ่งสมมุติว่าตอนนี้ตรวจแล้วรู้แล้วนะฮะว่าเป็น การรักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยมันมีทางเลือกอะไรบ้างครับทางเลือกก็รักษาโรคภูมิแพ้หนึ่งต้องลีกเลี้ยงสิ่งที่แพ้<ช>ก็คือต้องหาตัวที่แพ้ให้เจอก่อนเสร็จ<ช>แล้วก็คือรักษาทางยาอันดับ3เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราตรวจวินิจฉัยแล้วน้องแพ้ทางปฏิกริยาฉับพลันสกิททางผิวหนังขึ้นหรือเจาะเลือดแล้วเจอเนี่ยอาจจะใช้วิธีการฉีดวัคซีนภูมิแพ้ได้ค่ะในการรักษาซึ่งถ้าฉีดวัคซีนแล้วเข้าไปเจอสารที่เป็นภูมิแพ้อีกเขาจะไม่เป็นแล้วอ่มันทนได้มากขึ้น ะะเหมือนกับเป็นการเพิ่มความทนได้ของสารกอร่อภูมิแพ้อย่างเมื่อก่อนโดนปุ๊บเป็นเลยตอนนี้อาจจะต้องโดนเยอะเดี๋ยวึ้คืนถึงจะมีอาการนครับผมนอกจากวัคซีนแล้วมันมีอะไรอย่างอื่นไหมก็คือทานยาทานยารักษาค่ะ <c oughs> แต่หลักการสําคัญเลยของการของโรคภูมิแพ้นะคะคือหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ถ้าเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ได้เนี่ยอาการก็จะลดลงไปมากเลยครับผมค่ะถ้าง,งั้นมองกันในภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ย บางคนยังไม่เป็นวันนี้สักวันหนึ่งอาจจะเป็นก็ได้มันมีทางไหมฮะที่เราจะพยายามไม่ให้เราแบบเป็นในสักวันหรือป้องกันให้ไม่ไม่เป็นโรคปูมแพ้หยุดตัดกระบวนการมันซะตัดกระบวนการหรือต้องลดความเสี่ยงที่จะเจอสารกอ่อปูมแพ้ตอนนี้เราสนับสนุนให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วก็หลีกเลี่ยงการเจอสิ่งรนร้อนที่จะกระตุ้นทำให้เกิดปูมแพ้ที่สําคัญเลยก็คือควันบุหรี่ ดังนั้นก็คือหลักๆเลีลเ้ยงลูกด้วยนมแม่หลีกเลี้ยงความบุ๋ดิหลีกเลี้ยงสารก่อภูมิแพ้อันนี้ก็คือจะช่วยป้องก,กันโรคภูมิแพ้ได้ที่คุณ<น>หมอบอกก็ถ้าปลอดภัยก็อย่าไปใกล้ยพยายามทำรักษาความสะอาดอย่าให้มันมีไรฝุ่นไม่มีรังแคหน้องหมาน้องแมวอะไรแบบนี้ที่หมอได้เรียนไปก็ต่อให้ไม่แพ้อย่าอยู่ใกล้มันซะดีกว่าเพราะมันอาจจะแพ้ข<ช>ึ้นมาได้ในสักวันหนึ่งอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับ คุณหมอ,อครับย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งที่คุณหมอบอกว่าหลักๆแล้วเป็นเยอะที่สุดคือเยื่อบุจมูกใช่ค่ะอย่างในกลุ่มของการหอบผืดนี่เกี่ยวข้องไหมเขาจะเรียกว่าเป็นอาการภูมิแพ้หลอดลมคือเข้าไปทางจมูกก่อนมันแยกกันนะคะภูมิแพ้เยื่อบุจมูกมกับภูมิแพ้หลอดลมอันนี้คนละอย่างกันภูมิแพ้เยื่อบุจมูกมีอาการเด่นทางจมูกก็คือจามคันคัดจมูกน้ำมูกไหลอหอบผืดนี่คือไอแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอ่ะะกกาเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของหอบผืดกันในช่วงหน้าดีกว่าแต่ว่า ถามคุณหมอเชงนิดนึงนะฮะในเรื่องของการภุมมแพ้เนี่ยมันก็ฟังดูอาวกาจามก็ไอ,อน้ามูกไหลไม่ปไปนลยฉันทนได้ฉันก็เช็ดไปแบบนี้สู้กับมันไปเฉพาะหน้าแต่ว่าอาการที่มันรุนแรงเลยจริงๆเนี่ยมันอันตรายหรือว่ารุนแรงไปได้ถึงขั้นไหนรุนแรงถึงขั้นไหนเนี่ยมีตั้งแต่จามคันคัดจมูกคัดจมูกมากนอนไม่หลับ เพะะระคัดจมูกนอนไม่หลับเนี่ยทำให้เด็กหลับไม่สนิทสมองก็จเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีอาจจะมีเรื่องของปัญหาสมาธิสั้นตามมาได้นอนหลับไม่สนิทอตอนเช้าปลุกตื่นไปโรงเรียนยากตื่นสายพอไปเรียนอยู่ที่ในห้องเรียนก็ไม่มีสมาธิทําให้อาจจะมีผลอื่นๆตามมาได้แล้วก็ภูมิแพ้ย่นจมูกเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายเด็กอาจจะเป็นหวัดไม่สบายรวมถึงไซนัสอักเสบได้ก็คือความรุแนแรงมันก็จะมากขึ้นเมื่อเรามีภูมิแพ้ บางคนเขาเคยบอกว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยประมาทไม่ได้นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นโรคเหมือนแค่โรคลำคาญแต่จริงๆแล้วบางคนก็พูดเหมือนกันว่ามันอันตรายได้มากเหมือนกัน เมื่อไหร่แค่ไหนฮะที่เราควรจะรู้สึกว่าอันนี้ด่วนแล้วนะปล่อยไว้เนี่ยมันจะเป็นอันตรายรีบมาพบแพทย์เถอะส่งผลต่อชีวิตประจําวันค่ะถ้าเริ่มส่งผลต่อชีวิตประจําวันเช่นทําให้เรียนได้ไม่รู้เรื่องนะคะอนอนหลับไม่นสนิทเล่นกีฬาแล้วมีปัญหานะคะเหนื่อยง่ายทํางานแล้วมีปัญหาอันนี้ควรจะต้องมารับการตรวจรักษาแสดงว่าความรุนแรงเริ่มมากขึ้นถึงระดับนึงแล้วครับและอย่างในกรณีของที่บางทีเราจะเคยได้ยินเคยเห็นตามข่าวกับภูมิแพ้บางอย่างที่บอกว่าหายใจไม่ออกจนขัด อากาศหายใจหรือขาดใจตายไปอะไรแบบนี้มัน,ม,นมันอันตรายถึงขั้นนั้นมันมีอยู่จริงไหมก็ในคนที่เป็นหอบหืดแล้วเจอสิ่งกระตุ้นเช่นเจอสารที่แพ้เยอะๆหรือว่ามีการติดเชื้ออยู่ในรอบนั้นก็อาจจะทําให้หลอดลมมันมีภาวะอุดกั้นจนแน่นหายใจไม่ออกได้แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะก็ถือว่าอันตรายได้ครับผมเป็นอันว่าถ้ามีอาการหรือว่า ปลอดภัยที่สุดดีที่สุดก็คือมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูดีกว่าในในช่วงนี้นะฮะเราได้พูดถึงเรื่องของหอบหืดค่อนข้างจะเยอะและหลายคนก็เป็นกังวลแล้วมันก็ฟังดูว่าอ่ะน่ากลัวอพอสมควรเหมือนกันถ้าพอ,อมันขึ้นไปถึงขัง้นรุนแรงของอาการหอบหืดนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงหน้าครับเกรดความรู้โดยสมิติเวชเราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องของหอบหืดสักครู่ครับอาการหอบหืดถือเป,เป็นการ เป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่งนะใช่ค่ะครับผมมันแตกต่างยังไงมันมีอาการเป็นยังไงครับอาการหอบหืดก็คือภาวะหลอดลมมีการอุดกั้นเด็กจะมีอาการไอได้นะคะแน่นหน้าอกรู้สึกว่าอาจจะหายใจมีเสียงหวีดขึ้นมาถ้าคุณพ่อคุณแม่เอาหูไปฟังใกล้อกช่วงที่น้องเขามีอาการจัดหอบหืดเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงเลยดวีดหวีดหอบหืดคืออันเดียวกันไหมฮะต้องต้องบอกว่ามัน กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะครับกับเกล็ดความรู้โดยสมิทเวนะครับคุยต่อสักนิดหนึ่งดีกว่าจะได้ครบครอบคลุมทุกประเด็นเลยนะครับมาต่อกันที่เรื่องของหอบหืดซึ่งเป็นเรื่องที่เราได้ยินกันมาบ่อยมากนะครับและจริงๆแล้วก็มีอันตรายได้มากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมาคุยกับคุณหมอต่อนะครับอาการหอบหืดถือเป็นการเป็นเป็นผู้แพ้อย่างหนึ่งไหมคะใช่ค่ะครับผมมันมันแตกต่างยังไงมันมีอาการเป็นยังไงครับอาการหอบหืดก็คือภาวะหลอดลมมีการอุดกั้นเด็กจะมีอาการไอได้นะคะทแน่นหน้าอก รู้สึกว่าอาจจะหายใจมีเสียงหวีดขึ้นมาถ้าคุณพ่อคุณแม่เอาหูไปฟังใกล้ๆอกช่วงที่น้องเขามีอาการจับขอบืนเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงเลยด็กวีดหวีดหอบกับหืดคืออันเดียวกันไหมฮะต้องต้องบอกว่ามันแยกกันนิดนึงหอบคือหายใจเร็วหืดคือแอสมาคือโรคโรคหอบหืดเมื่อก่อนเราใช้คําว่าหอบหืดแต่เดี๋ยวนี้เราใช้คําว่าหอบหายใจเร็วหืดคือหลอดลมอักเสบหลอดลมมีการอุดกั้นขาะจากสารเกาะภูมิแพ้เพราะฉะนั้นมันเป็นคนละ สาเหตุกันคนละสาเหตุการใช้หอบคือหายใจเร็วเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้เช่นมีการติดเชื้อไม่สบายน้องปอดบวมอันนี้ก็ทําให้เกิดอาการหอบได้ครับหืดเนี่ยจะจะจำเพาะกว่ากับสารก่อภูมิแพ้นะคะครับผมลักษณะอาการของมันก็อย่างที่คุณหมอบอกคือมีเสียงอะไรต่างๆไม่เลี่ยใช่ค่ะมีเสียงหายใจวีดแน่นไออันนี้ก็เช่นกันคือเกิดจากสารก่อภูมิแพ้ใช่ค่ะนะฮะถ้าเทียบแล้วคนไทยถือว่าเป็นกันเยอะไหมครัประมาณ15%ค่ะ และส่วนใหญ่แพ้อะไรครับรคุณหมอไรฝุ่นล้ายเหมือนกันเพราะว่าเหมือนส่วนมากคนไข้จะเป็นเยื่อบุภูมิแพ้ที่จม,มูกก่อนแล้วก็ดําเนินต่อเป็นหอบผืดได้ครับผมค่ะเพราะฉะนั้นในกรณีที่ถ้าหากว่าเป็นแล้วเนี่ยมันมีวิธีการสังเกตอย่างไรว่านี่แหละเ็าเริ่มเป็นแล้วไม่ใช่แค่แบบว่าจามไอมันเป็นไปได้ว่าอาจจะเริ่มต้นที่แค่จามไอคัดจมูกแต่ว่าค่อยๆพัฒนาครือมาจนกลายเป็นหอบผืดได้ค่ะ มีอาการไอเมื่อไปเจอสิ่งที่สงสัยว่าแพ้เช่นไปจัดของอยู่ฝุ่นเยอะมีสิ่งละลายเคยเยอะเกิดอาการขึ้นมาแล้วก็โดยเฉพาะการออกกําลังกายหรือวิ่งเหนื่อยมาแล้วเกิดอาการไอติดติดกันอันนี้จะเป็นอาการที่เราสงสัยว่าอาจจะเป็นหืดครับครับแล้วถ้าเป็นแล้วเราเรา,เรามีวิธีการดูแลรักษาไหมวิธีการดูแล,ลัาษาหนึ่งต้องหาสารสารที่เขาแพ้ให้เจอและก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ใช้ยานในการรักษาค่ะครับเนะและในคนที่เป็นหืดเนี่ยอีกอันนึงที่แนะนําเลยคืออาจจะต้องรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ นะคะจะช่วยได้เพราะว่าให้หวัดใหญ่เป็นการติดเชื้อทั้งระบบทางเดินหายใจส่วนล่างซึ่งถ้าเกิดว่าเราป้องกันไม่ให้ติดเชื้อได้แล้วมันก็ช่วยลดความรุนแรงของโรคหืดเขาได้ค่ะครับแล้วมีข้อห้ามอะไรไหมครับที่โอคนที่เป็นหอบหืดกลัวมากเลยนะต้องระวังจุดนี้เป็นพิเศษลยไร,รับ,ไ,รบไม่เจอสิ่งที่เขาแพ้โดยเฉพาะ สมมติว่าเด็กเกิดแพ้ไรฝุ่นเนี่ยค่ะก็ไม่ควรจะเล่นกระโดดบนที่นอนเอาหมอนมาเครื่องกันเพราะว่าจะมีโอกาสได้รับไรฝุ่นมากขึ้นก็เหมือนได้รับสารกอ่อภูมิแพ้มากขึ้นหรือเด็กที่เขาแพ้สุนัขหรือแมวลังแคร์สุนัขแมวเนี่ยค่ะก็ไม่ควรจะไปเล่นคุกคีกับสุนัขและแมว่ว่าทำให้เขาเกิดอาการกําเริบได้ค่ะมีโอกาสหายขาดไหมคะโรคถือนี้มีโอกาสหายขาดไหม,ม,หไมต้องบอกว่าส่วนมากถ้าแพ้อะไรแล้วมักจะแพ้ไปตลอดแต่เราควบคุมอาการให้ควบคุมได้มากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการดูแลก็คือให้เขาอยู่ห่างจากสารก่อภูมิแพ้ให้มากที่สุดใช่ซึ่งถ้าในกรณีที่เป็นเด็กจริงๆแล้วก็ต้องผู้ใหญ่นี่แหละจัดการจริงไหมฮะใช่ค่เะเด็กเขาคงไม่รู้ไม่สนใจอย่างไรฝุ่นในวิธีการก็คือเราก็ซักผ้าปูาาที่นอน,น,อนปอดหมอนดามานในห้องนอน,นควรจะมีของให้น้อยที่สุด มีแค่ที่นอนหมอนเลยพวกตุ๊กตาหมอนหรือของแต่งประดับผ้าม่านอะไรเนี่ยเอาออกได้ก็ดีค่ะเพราะว่ายิ่งมีของเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสที่สารกอ่อภูมิแพ้มันจะไปอยู่แถวนั้นมากยิ่งขึ้นก็คือไอ้ตัวไรฝุ่นนี่เองใช่บางคนเขาบอกว่าให้แบบเอายาไปพ่นอะไรเงี้ยมันควรไหมคะหรือว่าจะยิ่งเป็นอันตรายขึ้นไปใหญ่ยาพ่นเนี่ยอาจจะทําให้ไรฝุ่นตายได้ค่ะแต่ตัวซากของไรฝุ่นอุจจาระของไรฝุ่นที่ยังอยู่แถวนั้นมันไม่กําจัดไปการซักจะค่อนข้างดีกว่าการใช้ยาในการพ่นค่ะครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าผมแพ้อะไรฝุ่นต่อให้มันตายไปแล้วซากไรฝุ่นผมก็ยังแพ้ไหมฮะใช่ค่ะยังแพ้อยู่ค่ะตายแล้วเอาไม่อยู่เลยทีเดียวฟังดูน่าก,กลัวมากเพราะฉะนั้นซักดีที่สุดก็คือทำความสะอาดให้ออกไปจากชีวิตเรา<ช>ออกไปจากในบริเวณที่เราใช้ชีวิตอยู่นั่นเองะเนะครับคงไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมฮะรักษาความสะอาดแล้วก็สุขภาพตัวเองให้แข็งแรงกันนะครับก็น่าจะช่วยให้เราปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากความเสี่ยงที่จะ นอกจากจะเป็นภูมิแพ้แล้วสมหรคนที่เป็นแล้วก็จะไม่หนักขึ้นได้นะครับอย่างที่คุณหมอแนะนำนะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับแพทย์หญิงพลานีวัฒนาเุรกิจนะครับกุมารแพทย์ด้านโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันนะครับขอบคุณคุณหมอครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับนอกจากที่เราจะได้พูดคุยกันกับคุณหมอนะครับเรายังมีโครงการดีๆนะครับมาแนะนําให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันด้วยนะครับเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คนที่นี่แหละครับป่วยเป็นโรคหัวใจในเด็กแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับได้มีโอกกาาสในร เข้ารับการรักษานะครับกับกองทุนนี้นะครับกองทุนสมิธติเวชเพื่อชีวิตใหม่หัวใจเด็กครับคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าการเกิดโรคหัวใจพิการแต่กําเนิดในปัจจุบันมีตัวเลขที่สูงขึ้นจนน่าเป็นห่วงซึ่งสามารถคาดคะเนได้เป็นจํานวน4,000คนที่จําเป็นต้องได้รับการผ่าตัดจํานวนครึ่งหนึ่งได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลเอกชนรวมถึงรัฐบาล และครึ่งหนึ่งจากผู้ป่วยในจำนวนนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้รับการผ่าตัดรักษาทำให้บางส่วนต้องเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควรเพราะไม่สามารถรอคิวได้นะครับตอนที่รู้ว่าหัวใจของน้องโบไม่ปกติแม่เองก็ตกใจคิดว่าเรื่องแบบนี้ทำไม,ไมต้องมาเกิดกับลูกของเรา อยากให้ลูกหายเป็นปกติเพราะตอนที่รู้ว่าน้องบอมป่วยใจเราก็ป่วยไปด้วยแต่หลังจากสมิติเวชมีกองทุนช่วยเหลือผ่าตัดโดยวิคิสตังเราก็มีความหวังผ่าตัดออกมาแล้วน้องหายเป็นปกติแม่เองก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วถ้าไม่มีมูลนิธินี้ผมเชื่อว่าผมไม่ได้ชีวิตลูกแล้วขอขอบคุณกองทุน สมิติเวชนะครับที่ให้ชีวิตใหม่กับลูกของผมดังนั้นทางกองทุนสมิติเวชเพื่อชีวิตใหม่หัวใจเด็กร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมฝันและมอบกำลังใจแกน่น้องๆให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตของชีวิตสู่ชีวิตใหม่ที่มั่นคงได้เปิดช่องทางการรับบริจาคเพื่อสนับสนุนผู้ป่วยเด็กโรคหัวใจที่มีความขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้ได้เข้ารับการรักษาผ่าตัดเพื่อให้มีการรอดชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปโดยตั้งเป้าไว้เป็นจำนวน60รายเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวรโรกาสมหามงคลครบรอบ60ปีราชาพิเศษสมรสโดยสามารถบริจาคผ่านทางกล่องรับบริจาคบริเวณเคาน์เตอร์การเงินในโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ และโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาและผ่านทางบริจาคโดยตรงกับเจ้าหน้าที่การเงินหรือจะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับครบถ้วนตรงแล้วก็เต็มกันนะครับกับทุกประเด็นในวันนี้เลยนะฮะมีประเด็นอะไรที่สงสัยหรือแม้แต่อยากให้เรา ไปค้นหาคําตอบหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ถูกต้องกันมานะครับอย่ากเก็บไว้เฉยนะครับบอกผ่านมาในแฟนเพจรายการของเราก็ได้เช่นกันนะครับรวมทั้งในแต่ละครั้งที่เราเจอนะครับก็มีแพ็กเกจต่างๆมีของรางวัลต่างมาฝากคุณผู้ชมให้ร่วมสนุกกันจากโรงพยาบาลชมิติเวชด้วยลองแวะเข้ามาในแฟนเพจของเราแล้วก็คลิกไลค์นะครับแล้วก็ติดตามเรื่องราวแล้วก็ความเคลื่อนไหวของรายการผ่านทางแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้นะครับและวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรานั่นก็คือปตทพลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาลสมิติเวชและเรือสำราญเจ้าพยาครุสนะครับและอย่าลืมนะครับติดตามกับด็อกเตอร์ไวตี้บายสมิติเวชนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ทั้งอัานและคุณหมอหลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันสวัสดีครับ